ขอบคุณThe Touch มากนะคะ ที่จ้างดิฉันมาให้ดิฉันได้แบบว่า มาพูด
มาพูดเรื่องมีแฟน
อ่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ
ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้เป็นการเปิดตัวอะไรแต่อย่างใดนะคะ ใช่ แต่ว่ารูปที่หลุดออกไปเนี่ยก็คือว่าไปทำงานแล้วก็โปรโมทละครนี่แหละ แล้วก็ไปกินข้าวกันต่อค่ะ ใช่ แต่ว่าช่างภาพก็เก่งมากจริงๆค่ะ ถ่ายติดแค่2คนทั้งที่ไปเป็น10 เลย
เรียกว่าเป็นรูปการโปรโมทอย่างนี้หรออย่างเงี้ยเป็นรูปโปรโมทอย่างนี้
อะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คือหมายถึงว่าเราไปถ่ายโปรโมทกันมาก่อนแล้วเราก็ไปกินข้าวกัน ใช
เอาจริงๆ
่
หลายคนแซวว่าเรากินเบรกแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะมีข่าวออกมาว่าเปิดตัวแฟน
อืม
ก็ค่อนข้างช็อกค่ะ ช็อกเหมือนกันค่ะ ช็อกเองเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโทรไปคุยกับน้องเขาเหมือนกันค่ะ ว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
น้องคน่เข้าใจผิดเยอะไหมแจ็คกี้
เข้าใจผิดเยอะมากเลยค่ะ ใช่
มีคนไปยินดีเยอะไหมคะ
โอ้โห
เออ
คือยินดีกันแบบว่าทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการค่ะ ก็คือในวงการก็คือขนาดอยู่ในวงการกันเองยังสับสนเลยก็เลยรู้สึกว่า
ยังคิดว่าเป็นเรื่องจริง
ข่าวนี้น่าจะ สร้างความสับสนให้หลายๆคนใช่
แต่คนก็เชียร์เยอะนะคะพี่
ก็ค่ะ <laughs> ก็ตกใจนะคะ โทรไปถามจูจูก็บอกว่าก็ตกใจมันต้องขนาดมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่ก็เลยรู้สึกว่าแต่น้องเขาส่วนใหญ่ก็จะเกรงใจเรามากกว่าว่าแบบมีข่าวกับเราเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเราเองเราก็ เกรงใจน้องเขาว่าโอเคไหมเหมือนกันค่ะ
เออ
เล่นละครด้วยกันค่ะใช่
เอออะไรคนก็เลยแซวว่าแบบเกรทอกหัก
พี่เกดจะไปรู้เรื่องอะไร
มันยังไงอ่ะมันยังไง
ฮะ ไม่รู้เรื่อง ไปถามมันได้รู้ข่าวหรือเปล่าก่อน
เออ
เออ
อุ๊ย จับปอยก่อน
ไม่ผ่านนะ
อาจารย์เขิน
เออ
จริตเขิน
เออหนุ่มๆในสต็อกที่จีบเราอ่ะเขาก็
ค่ะ ก็ไม่มี
แต่มีเขาเปรียบเทียบอีกไหมคะ เพราะว่าหนุ่มๆเราชอบเอาแบบว่าพี่เกรทมาเปรียบเทียบเขาต้องเอาจูเนียร์มาเปรียบเทียบปะ
ค่ะ ยังนะคะยังใช่ใช่เพราะว่านี่ก็ตกใจนี่ก็ไปอ่านคอมเมนต์มากมายเหมือนกันพอไปอ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าอุ๊ยคนเขาก็ดูเข้าใจเราอยู่นะก็แบบเขาไปทำงานกันหรือเปล่าเขาอะไรอย่างงี้ไงเราอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจบอกตรงๆ
เอาตัวแทน
เอ อ
พอตลก
ค่อยๆไปทางไหนคะ
ทางน้อง
อ๋อไม่น่าจะละมั้งใช่
ให้กระมังด้วย
เพราะ ใช่เพราะ
มั้ง
ว่ารู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็จะมีคุยกันบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติค่ะ ก็ยังเป็นสเปคต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
ค่ะ
ต้องหนุ่มเข้มเข้ม
อ่ะ จะบอกอะไรเกรทไหมคะจะชี้แจงอะไรเกรทไหมคะ
ใช่ <laughs> ยังโสดนะคะพี่เกด ก็ยังโสดอยู่นะคะทุกคนนะคะ
ยังรอพี่เกดอยู่
ฮัลโหล ก็ ค่ะ
โสดโสดนี่เต็มปากไหมคะ
อันนี้คือ
เต็มปากค่ะเต็มปากโสดเต็มปากค่ะวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะไม่ต้องถามไปตอบเองนะคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปฉลองกับน้ำตาลพิจักขณาแล้วก็แฟนนะคะที่ชื่อว่าไผ่พาทิตย์ค่ะ
มีดอกไม้ไหมคะมีชายหนุ่มแนะนำส่งไม้ไหม
แล้วเราเป็นก้างเขาเหรอ
ค่ะมีดอกไม
ดอกไม้
เราไปเฝ้าเพื่อนเหรอคะ
้ ไปเฝ้าเพื่อนค่ะใช
กลัวเพื่อนเหงา
่
วาเลนไทน์จะส่งความรักอะไรให้พี่เกรท
ก็มี Happy Valentine ไปค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็เบอร์เบอร์โน ก็เบอร์เบอร์ไป
จะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เหงา
นั่งดีดนิ้วนั่งดีดนิ้วเล่น
นั่งดีดนิ้วไปว่าเออเพลงสนุกจังเลย เพื่อนก็เต้นกันสองคนกับแฟนเราก็ ความรักดีๆมันอยู่ที่ไหนกันนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ปาเป็น feel ดี
อันนี้ประกาศเลยไหมคะว่าเราโสดเต็มที่
โสดค่ะโสดค่ะยังโสดอยู่นะคะรีบจีบค่ะ
เข้ามาได้เลย
ใครจะขายขนมจีบได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
สเปคยังไงคะสเปค
พี่เกดเป็น
ย้ำสเปค
สเปค
ต้นแบบ
นิดนึง
อะไรนะคะ
ย้ำสเปคนิดนึง
เกรทวรินทร
ย้ำสเปคนะคะก็คล้ำคล้ำดำแดดนะคะ <laughs> คล้ำคล้ำดำแดดมาคุยกันได้นะคะขอความมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้จริงๆใช่ไหมคำ
คล้ำคล้ำดำแดดจะได้คะแนนนำไปก่อน
โอเค
ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรลองคุยกันก่อนค่ะใช่
โอเค มาหนุ่มตีโอป้าได้ปะ
ถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่องก็อาจจะใช่เพราะว่าที่ผ่านมาก็เอาจริงๆแฟนคล้ำคล้ำดำแดดยังไม่เคยมีเลยค่ะแต่ว่าเป็นสเปคนะคะเออใช่
โอเค
ค่ะ
คำดำแดด